ตำรวจเลวต้องถูกจัดการนี่คือการปกป้องพี่น้องประชาชน ตำรวจที่สลายการชุมนุมของกลุ่มราษฎรเมื่อวานนี้ที่ถนนดินสอและใช้ความรุนแรงจนกระทั่งมีผู้บาดเจ็บสาหัส ตำรวจพวกนี้ต้องติดคุกสนับสนุนให้มีการฟ้องร้องดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้ ทั้งระดับสั่งการ ทั้งระดับปฏิบัติการเพราะการสลายการชุมนุมเมื่อวานนี้ ไม่มีกฎหมายใดรองรับ เพราะวันนี้ไม่มีการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว การจะใช้ความรุนแรงการจะสลายม็อบต้องไปขออำนาจศาลในการขออนุญาตดำเนินการสลายการชุมนุมแต่นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำอย่างพลการและใช้ความ รุนแรงเกินกว่าเหตุ ต้องติดคุกครับดังนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันรวบรวมพยานหลักฐานและฟ้องเอาผิดตำรวจพวกนี้ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง กับตำรวจที่ดีในอนาคตต่อไปตำรวจเลวต้องถูกจัดการนี่คือการปกป้อง พี่น้องประชาชน ให้สามารถใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองได้ตามระบอบประชาธิปไตยตำรวจเลวตำรวจชั่วต้องติดคุก